ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองสำหรับ map อ่าที่คุณเห็นอยู่นี่นั่นเองนะ หน้าผมมันเป็นแบบแมวอ่ะเลย <laughs> เห็นอยู่แล้วครับ ผมทาสแมวเพราะงั้นก็เข้าเล่นเลย โดยไม่คิดอะไรมาก เพราะงั้นก็ไปฮะ let's go เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ้าว สามารถแต่งตัวละครแบบ สามารถมีแมวแบบ แมวของตัวเองได้เหรอเฮ้ยเพราะงั้นผมขอเวลาแต่งแต่งแบบ แต่งโมเดลแป๊บหนึ่ง นี่เสร็จเรียบร้อย แมวแมวป่า อืมนี่สองผมโคตรเท่เลยนะไปเสร็จสิ้น โอเค เริ่มเกม คือเกมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ Shadow Can Win Can อืม ลูกแมวสัตว์เลี้ยง อืม เราเป็นแมวป่า Shadow แล้วกัน โคตรเท่ อืม Shadow Cat นักรบที่ร่ำรวยและ ภูมิใจที่สร้างบ้านของพวกเขาในทะเลสาบ ที่จมน้ำตาย อือหือรถแล่น วัด เงา <laughs> เฮ้ย ล่าวะ เฮ้ย นี่ระบบสมจริงนะเนี่ย อืม มือมองฟ้า จึ๊บไปจึ๊บ แค่อยากเดินปกติอ่ะ ไม่รู้ ไปแล้วจ้า ฟึบ ฟึบ เหมือนจะเป็นเกมแนวแบบ เอ้า แล้วไม่สามารถออก โอ้ โอเค เขาบอกว่าแมวตกตกจากที่สูงไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะงั้นก็ขอเทสหน่อย เฮ้ย จริงด้วย อันนี้คืออะไร หนูไม่ได้ต้องลน จุดประสงค์เกมนี้คือมีไว้ทำอะไรอ่ะ จุดประสงค์เกมนี้คือ คือ คือเขาให้เราทำอะไรเอ่ย <laughs> เอ่อ ตรงนี้มีอะไร มี มีกระต่าย ที่ผมกำลังสวบ ฮะ นี่มัน อ๋อ เออ ใช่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 ทาง ทางใหม่ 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 อ๋อ กำลังจะบอกเลยว่า กำลังจะบอกเลยว่านี่คือทางที่เราเกิดนี่หว่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ไป เฮ้ย แมวกระโดดลงน้ำ เนี่ย ไม่เป็นไร โอ้โห เราแบบ เป็นแมวป่าไง แมว แมว แมวป่า ไม่กลัวน้ำ กินไปลูก น่ารักอะเกม งับ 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 กินอะไรอะลูก ลูก ลูกกินอะไรอะลูก เฮ้ย เนี่ยมองมุมนี้เนียน <laughs> แต่ถ้ามองมุมเนี้ย น้องกิน กินอากาศเหรอลูก <laughs> โอเคปาปะ เคาน์เตอร์ เดิน เดินสำรวจมันไม่เท่นะ วิ่งสำรวจเลย อืม มองมองซ้ายมองขวา น้องก็จะมองตาม ตามด้วย โอเค เฮ้ย อันนี้คืออะไร เหมือนรังอะไรสักอย่างไม่รู้ปะ เฮ้ย ว้าว <laughs> เราจะต้อง เราจะต้องค่อยๆ เฮ้ย ล่า ล่า เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย เอ้า หาย เอ้า โอ้โห อืม นี่เอา เงา แกบอกว่า อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว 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 เราไล่อะไรอยู่ ไล่กบเหรอ อืม ทางนี้ แล้ว แล้วเราจะจัดการมันยังไง จัดการหนูยังไง ล่าสัตว์ไม่เป็น อืม เราอาจจะต้องวิ่งตามแบบ รู้สึกมันจะรู้นะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เข้าใกล้เหยื่อ เข้าใกล้เหยื่อ มับ พุ่งชน เฮ้ย อืม เรียบร้อย ไม่ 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 ไม่เห็นด้วย เฮีย น่ารัก <laughs> โอ้ย เสียง ขอโทษครับ ผมเผื่อใช้ เอ่อ เสียงสอง น่ารัก เงียบเงียบ เงียบ มาแล้วครับ งำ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  นี่หนูแฮมสเตอร์ป่ะน่ะ ไม่ใช่ สีเหมือนเฉยโอเค มา เราล่าสัตว์สำเร็จ โอ้พี่ชาย พี่ชายพี่สาวไม่รู้ แต่นี่เมื่อเราล่าสัตว์สำเร็จแล้ว เพราะงั้นก็ ก็ต้องจบแล้วผมนะสำหรับคลิปนี้กับเกมแมวนั่นเอง ถ้าผมเป็นแมวหนึ่งวัน <laughs> เนี่ยได้ได้ชื่อปกปกคลิปแล้ว ถ้าผมเป็นแมวหนึ่งวัน โอเค ก็ต้องจบแล้วสำหรับคลิปนี้ เพราะงั้นก็ใครที่เข้ามาดูผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วย เราจะ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยความน่ารักของแมวตรงนี้ สวัสดีฮะ ไปละ น่ารัก น่ารัก <laughs> ไปละ ไปละ ไปละ